4
โอ้ย
3 2 1โอ้
โอ้
เข้าทันได้ไงวะ
เราต้องสามัคคีกันไม่ใช่เหรอวะ
แป๊บนึงเราดูทางลับก่อนดูทางลับก่อนมีทางลับป่ะ
ปล่อยแม่ง เฮ้ย เราต้องสามัคคีกันไม่ใช่เหรอวะ
แป๊บนึงเราดู
อ๋อตัวนี้ฆ่าไม่ได้เป็นอะไรอ่ะ เฮ้ยตัวทำไม
อุ้ย
แตกปะจ๊ะ
<laughs>
โอ้หนูโดนช็อตแตก
แตกไปซะไอ้กรวก
โอ้ย
แตกไปซะ
เฮ้ย <laughs>
เฮ้ยจะบังทำไมเล่า มัน
ยังไงอ่ะ
ชิงมันต้องชิงไปปะเออ
อ๋อ <laughs>
กรวกดีว่ะ ชอบว่ะ เออ
เฮ้ย
ดันเรือมา
พี่
ลืม เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยมันใครอ่ะเฮ้ย มันถือเพชรอุ้ย
เฮ้ยมีเพชรตีมันจิน
อ้า <laughs> พี่
มาแตก
เฮ้ย พี่หนูไม่ได้จะเข้า แต่
โหดปะ พี่โหดปะ
จริงจริง เราโหดเกิน
แต่ว่าเราไม่ได้ลูกกลมๆอ่ะเพราะจินเนี่ยเข้าไปก่อน
หนูได้ไปแล้วมัววะมัวซั่ววะ
ไป เดี๋ยวดูข้างบนก่อน โอ้ยมีสองด่านเอ้ยมีสองอันเอ้ย แปด ต้องด่านนี้ลง
จริงหรือเปล่า
เอาเหรอเอาเลย เอากวักมา
ขอวิทน้ำ พี่เวน มารับหนูก่อน
ไป
<laughs>
ตอน
โอ้ยหัวแตก
เอามัน แตกหนึ่ง จะบังทำไมลูกปุ๊บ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  ไปมีที่วับ
เฮ้ย
ขอบคุณ follow ใหม่ด้วยนะคร
สวยั
บ
จินเอาให้ได้นะ
ไม่พี่ต้องมานี่พี่ต้องมา
พี่ต้องมาเกี่ยวอะไรกับพี่
มันต้อง เหยียบดูดิเร็ว
อ่ะเหรอ
มาเหยียบ
อะไร
อ๋อพี่ต้องขึ้นมา ครับเอ้ยรอก่อน
จินอะไป ไป
<laughs>
ตัก
เออ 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 อ๋อต้องไปตรงนี้ อ๋อไม่รู้อ่ะ <laughs> เออแต่ แต่
ตัก
เออแต่
ปัด
เออแต่
ตัก
เอ้ยแต่ เฮ้ย
เฮ้ยจิน เอา
อ๋อตรงนี้ทางออกแล้ว ไปแล้วจัดการ อ๋อนี่ไงนี่พี่ เอ้ยเรามีหกเองอ่ะเพชรหกอัน เออเราลืมเพชรอันหนึ่งอ่ะเพชรอยู่นะ
ตรงนี้ปะ
เออแต่
นี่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 
หมด
อ๋อมาตรงนี้ได้ สวัสดีครับฟิลสวัสดีครับขอบคุณนะเกียร์ ชนะหมดแล้วอะไรวะ
มา แล้วหนูอ่ะ
ไป
อ๋อมันมีเหยียบให้ตรงนี้
อุ้ย
ลงไปข้างล่างยังไงอ่ะอุ้ยโอ้ย ปล่อยอะไรเนี่ย เราต้องอุ้ย ต้องไปเอาเรือเดี๋ยวหนูไปเอาเรือให้
เออนี่ไงเรือ เอาเรืออะไรตรงนี้ไง
อันเอาเหรออ๋อว่ะ โอ้ย
แต่
อ้าวแตก ไปด้วย
เฮ้ย โอ้
อืม
นี่เพชร
อ้าฮะแต่
สวย
<laughs>
โอ้ย
ตายไป
โอ้เกมมัน easy เกิน
แตก
อุ้ยบอสเหรอ
เออเราเอ้ยเอ้าพี่ไปได้ยังไง
ก็กดเข้าไปนี่ไงกลัว เฮ้ยเจอบอส
อะไรอ่ะไม่ใช่ ใช่เหรอ
อะไรอะ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ย เราต้องทำเวลา
โอ้ยติด
ไปทางไหนอ่ะ
จินพี่ติด พี่ออกไม่ได้
พี่
พี่ออกไม่ได้
พี่หนูบัก
โอเค
เออระเบิดตัวเอง
เอา แล้วไปยังไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะอ๋อนี่ไง อ้า
โอ้ยเกือบ
เฮ้ยไปไม่ได้ต้องไปฝั่งนี้
50 วิ แล้วข้างล่างมีของ
ข้างล่างข้างล่าง
ไปไงอ๋อนี่ไง โอ้ย
โอ้ย
น่าจะทะลุได้ นั่นไง อ้าพี่แจ็ค
โอ้ย โอ้ยมันจะสุยุ่งเกิน
หนี Run for your life เอาแล้วจะรีบไปไหนแล้วนะ
อ้าวขอโทษหนูไม่ได้มอง
ขึ้นมา
แง่
20 วิ
เฮ้ย
จินเข้าทำไม
หนูตก เอ้า
อ๋อ จิน
เออ
หาที่วาร์ปที่วาร์ปอยู่ไหนอะ นี่พี่เจอละ สวย มา
มาแล้ว
อ๋อลงข้างล่างอ้าวเหี้ย
เออ เนาะ มองไม่ทันอ่ะ
จิน
โอ้ย
จินอะไร
โอ้ย
อุ้ย
ไอ้ควายเอ้ย
จิ น สวย
โอ้ย โอ้ย
อะตัก
นี่อะไร
เอา ไม่พี่ไปไม่ได้พี่ติด
โอ้ย
มาจาก
ตัวเด็ก
ไอ้เหี้ยพี่ไปไม่ได้พี่ติด
โอ้ย
อะ
เหนียว
เฮ้ย
โอ้ย เฮ้ย เขาจับเรายืด
อะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
ขอบคุณ follow ใหม่ด้วยนะคร
คืออะไรอ่ะ
บ
คืออะไรวะ
ขาเรายาวจัด เฮ้ยเราโด่งดังว่ะเขาว่าเราโด่งดัง ดังเกิน
You sure know how to make the best of a
ใช่ปะ
ใช่หนึ่งก็ได้ไปแล้วเนี่ย
ไม่เรายังเล่นไม่หมดนี่เล่นยังอ่ะดูยังไงเล่นยังอ่ะ เอา อ๋อ เออ
อะไรวะ
อ๋อนี่ไงหนูจับมือ
แล้วเพชรอะ
เออนี่ไงลงไปข้างล่าง
ไปไม่ได้แล้ว
ใช่ไปไง
ต้องกลับไปก่อนปะนี่กลับมากลับมามันในนี่ได้
เออว่ะ
เร็ว1 นาที
แต่
ตายไป ต้องเข้าพร้อมกันไป
เราไปนี้ง่ายกว่าไหม
ไปไหน
เนี่ย
อ้าวเหรอ
เนี่ยแล้วพี่ก็เด้งขึ้นเออ
อ๋อโอเค แล้วจินอะ
รอรับหนู
สัตว์เอ้ย30 วิแล้ว
เออหนูตกน้ำหนูตกน้ำไปตายหนูไปตาย หนูไปตาย
ต้องขึ้นตรงนี้อะ เหยียบหัวขึ้นไป เออ
เราไปตาย
เราต้องดีดตัวไป 20 วิไป
ต้องทำไงอ่ะ อืม
เหยียบ ไป มา ไม่ทันแล้ว จิน
พยายามที่สุดแล้ว
โอ้ย
เข้าไปทำไมอ่ะไปไหนอ่ะน่ะ
เริ่มแล้ว10 วิ10 วิ
หนูมาอยู่
ไอ้กลัว ไป วิ่งไป
อ่า
ทำไมจินกลัวจังอ่ะ มา ไปไหน
เออไปผิด
ไปอีก ขึ้นไปเลยเดี๋ยวพี่ตายตามขึ้นไป ไป
อ่ะ โอ้
เชี่ย
เนี่ยพี่กระโดดแล้วก็อ๋อเข้าใจแล้ว
อ๋อ ยังไงวะ
เออไป เอาไปไงอ่ะพี่กระเด็กพี่กระดกกระเด็กขึ้นไปดิ หนูไปเกิด
เจียตายเหรอ ใครเชี่ยเลยสัสเกรียนจังอะ
เอ้าก็มันไปไม่ได้อ่ะ
เร็ว30 วิ
อ่ะปล่อยก่อนปล่อย
ไอสัตว์เอ้ย
อ่า อ่ะปล่อย
ดิ <laughs>
อ่ะเดินขึ้นมา พี่ก็ไปดิอ่า อ่า อ่า
โอเคมันเริ่มยากแล้วอันนี้เริ่มยากแล้ว